สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER SYSTEM ครับผมวันนี้เรามาแนะนำตู้กันอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับผมเป็นตู้ที่ ลูกค้าสั่งประกอบเอาไว้นะครับเป็นรีสอร์ท ที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าต้องการเอาไปคุมปั๊มนะครับเป็นปั๊มบาดาลนะครับผมขนาด 1.5 แรงม้านะครับแล้วก็ขนาด 1 แรงม้านะครับเป็นระบบไฟ 220 โวลต์นะครับผม ปั๊ม Submersible ก็คือเป็นปั๊มบาดาลนะครับปั๊มบาดาลที่ เราจุ่มอยู่ในบ่อบาดาลเลยนะครับผมแล้วก็ ต้องการนะครับดูดน้ำขึ้นมาเก็บในถังพักหรือหอสูงต่างๆเนี่ยที่มีถังอยู่ข้างบนนะครับผมก็คือ ต้องการเติมน้ำไปเก็บโดยใช้ระบบลูกลอยไฟฟ้าในการสั่งเติมขึ้นไป นะครับผมแล้วก็ เราเลยใส่ระบบในเรื่องของป้องกันน้ำแห้งให้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์นะครับ FLOW SWITCH ก็คือใช้ในการตรวจจับ น้ำนะครับ การไหลของน้ำในท่อนั่นเองถ้าเกิดว่าปั๊มบาดาลของลูกค้าเนี่ยนะครับตามที่แจ้งมาก็คือบางครั้งน้ำมันก็อาจจะดูดไม่ทันนะครับก็คือน้ำ เพิ่มมาไม่ทันเนี่ยปั๊มมันดูดมาเนี่ย นะครับทำให้ปั๊มรันไดอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยแนะนำนะครับดีไซน์ในเรื่องของ ระบบป้องกันน้ำแห้งเข้าไปด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดลูกลอยสั่งนะครับผมปั๊มทำงานนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าปั๊ม2ตัวนี้เนี่ยถ้าตัวไหนเนี่ย น้ำบาดาลมันเกิด เพิ่มไม่ทันนะครับผมหรือดูดมาแล้วมันแห้งก็ให้ตัดการทำงานไปเลยนะครับ โดยที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ โฟรสวิทช์ จะมีทั้งหมด2ตัวเลยเพราะว่าเรามีปั๊ม2ตัวนะครับแต่ว่าตัวลูกลอยเองเนี่ย ลูกค้า มีถังพักอยู่ถังเดียวนะครับซึ่งปั๊ม2ตัวนี้นะครับเป็นขนาด 1.5 แรงม้าและก็1แรงม้าเนี่ยดูดนะครับมาเก็บในถังพักเดียวกันก็เลยใช้ลูกลอย ชุดเดียวนะครับหรือลูกลอยตัวเดียวนั่นเองนะครับทำงานร่วมกันนั่นหมายถึงว่ากรณี auto ถ้าน้ำในระดับถัง พักของลูกค้ามันต่ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะสั่งให้ปั๊ม2ตัวนี้เบิ้ลการทำงานเข้าไปเลยนะครับโดยเราจะให้ปั๊มเนี่ย ทำงาน พร้อมกันเลยนะครับตามความต้องการลูกค้าหรือเรายังสามารถที่จะทำการเลือกได้ว่าเราต้องการใช้ปั๊มตัวไหนก็ได้นะครับเราจะใช้เพียงตัวเดียวก็ได้หรือจะใช้2ตัวคู่กันเลยทำในกรณี auto ก็ได้หรืออีกตัวหนึ่งเป็น manual อีกตัวหนึ่งเป็น auto แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเราออกแบบดีไซน์มา auto ให้ใช้ลูกลอยร่วมกันแต่ว่า manual สามารถทำงานได้แบบอิสระเลยนะครับ ส่วนตัวเซ็นเซอร์เองก็เหมือนกันเซ็นเซอร์น้ำแห้งก็จะทำงานแบบอิสระเหมือนกันนะผม โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ นะครับเราก็ ทำการบิดไปที่ auto แล้วนะผมก็คือสามารถที่จะ ทดสอบให้ดูได้ในเรื่องของ ลูกลอยนะครับผมว่ามันทำงานยังไงนะครับ อีกนิดนึงนะครับตัวตู้เองเนี่ยลูกค้านะครับสามารถเอาไปติดตั้งแบบ indoor ก็ได้ outdoor ก็ได้นะครับก็คือเป็นตู้เหล็กกันน้ำนะครับฝา2ชั้นด้านหน้าเป็นกระจกนะครับผมตัวนี้ก็ถ้าติดตั้งภายในก็สามารถกันฝุ่นกันอะไรพวกนี้ได้กันคนไปกดเล่นอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนถ้าเป็นการไปติดตั้งภายนอกก็สามารถกันฝุ่นกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูเบื้องต้นก่อนนะครับผมก็คืออย่างนี้นะครับคือถ้าลูกลอยเนี่ยถ้าน้ำเนี่ยมาเต็มถังพักลูกลอยตัวนี้เนี่ยมันจะต้องลอยตัวขึ้นนะครับพอลอยตัวขึ้นแล้วเนี่ย นะครับ ปั๊มเราก็จะไม่ทำงานแบบนี้นะครับมันจะขึ้น standby load off ไว้แบบนี้นะครับกรณีถ้ามีไฟมาเลี้ยงระบบตู้ของเรานะครับผมและถ้าเกิดว่าน้ำในถังพักเราลดถึงระดับที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ย นะครับต่ำลงไปถึงระดับ ลดลงไปประมาณสัก50เซนอะไรแบบนี้ นะครับลูกลอยตกลงแบบนี้เนี่ยปั๊มเราจะสังเกตนะครับปั๊ม 1.5 แรงม้าและก็ 1 แรงม้าเนี่ยจะทำงานสตาร์ทขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับดูดขึ้นมานะครับพร้อมกันเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันดูดมาแล้วเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์ flow switch ตัวนี้เนี่ย ยังไม่มีน้ำมาถึงตัวเซ็นเซอร์หรือว่ามันจับไม่ได้ว่ามีน้ำมาเนี่ยเดี๋ยวระบบมันจะตัดการทำงาน สังเกตนะครับผมนี่ครับก็คือเป็นการตัดการทำงานทันทีแล้วก็ขึ้น Emergency สีฟ้าตัวนี้หมายถึงว่า ในกรณีถ้าเกิดว่าน้ำมันเกิดแห้งเนี่ย ระบบมันก็จะตัดการทำงานไปเลย นะครับ ป้องกันในเรื่องของการ run dry นะครับรอให้น้ำบาดาลมันเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันจะมีระบบ auto reset สังเกตนะผม auto reset นะครับก็คือ auto reset เนี่ยมันจะสามารถ กลับมาทำงานเองได้อัตโนมัติเลยถ้าน้ำบาดาลมันเพิ่มขึ้นมานะครับโดยลูกลอยยังมีคำสั่งอยู่นะครับนอกจากน้ำจะเต็มนะครับลูกลอยก็จะสั่งหยุดแบบนี้ นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติในกรณี ปั๊มทำงาน นะครับ สมมติว่าปั๊มทำงานนะผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เองเนี่ยการนำไปติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะแนะนำกันนะครับว่ามันติดตั้งยังไงนะครับเบื้องต้นเลย นะครับเราก็จะมีตัว clamp ตัวนี้ไปให้นะผมตามขนาดท่อของลูกค้านะครับ ถ้าท่อลูกค้าเป็น2นิ้วก็ใช้กับตัวนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะผมก็คือเป็น เซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสแล้วก็ทองเหลืองนะผมเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับแล้วก็เกลียวจะเป็นทองเหลืองนะครับตัวเซ็นเซอร์เองจะมีหน้าที่ในเรื่องของ ตรวจจับ น้ำที่วิ่งในท่อนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวใบพายเซ็นเซอร์นะครับ มันจะต้องมาปะทะน้ำจะต้องมาปะทะตรงนี้นะครับมาดันตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวตู้ control นะครับโดยมีการต่อสายไปอย่างนี้ เหมือนกันทั้ง2ตัวเลยนะครับจะคุมปั๊มตัวที่1และตัวที่2นั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวค่อยไปเปิดตู้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม สมมุติว่าตอนนี้นะครับ ปั๊มเราสั่งงาน ปั๊มเราทำงานแล้วนะผมพอทำงานแล้วเนี่ยน้ำมันจะต้องวิ่งจาก ปั๊มนะผมที่จุ่มอยู่ในบาดาลเนี่ยขึ้นมาจนมาถึงตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วก็วิ่งเข้าถังเราจะเอานิ้วกดเอาไว้จำลองว่ามีน้ำมาโดนเซ็นเซอร์ตัวนี้ เราจะนิ้วกดตัวนี้เอาไว้นะครับผมเพื่อให้ มันมองว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมาปะทะตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วนะครับในท่อมีการไหลของน้ำแล้วเนี่ยปั๊มเราสังเกตนะผมปั๊มเราก็จะทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะว่า เราจำลองโดยการเอานิ้วไปกด เซ็นเซอร์เอาไว้นะครับเป็นการหลอกมันแต่ถ้าสมมุติว่าเราเกิดปล่อยนิ้วปล่อยมือออกจากตรงนี้เนี่ยมันจะตัดการทำงานทันทีนะครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรีวิวให้เห็นชัดนิดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเราลองยกขึ้นมาแล้วผมยกขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับให้เห็นเด่นชัดนิดหนึ่ง ก็คือตอนนี้เนี่ยปั๊มเรากำลังทำงานอยู่ในขณะที่น้ำในถังพักของเราเนี่ยมันยังไม่เต็มนะครับลูกลอยก็สั่งมานะครับน้ำก็มาที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับเราเอามือกดตัวเซ็นเซอร์เอาไว้ปั๊มเราก็ทำงานไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปั๊มเราเกิด ตัวที่1หรือตัวที่2เนี่ยเกิดน้ำมันแห้งไปเนี่ย นะครับมันก็จะตัดการทำงานนะครับผมสังเกตนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยมือจากตัวด้านซ้ายตัวนี้ นะครับผมปล่อยมือจากตรงนี้เลย พอปล่อยมือปุ๊บตัวที่1นะครับที่เป็น 1.5 แรงม้าก็จะตัดการทำงานเพราะว่ามันมองว่า น้ำบาดาลของปั๊มตัวที่1เนี่ยมันแห้งไปแล้วคราวนี้ก็จะเหลือแต่ตัว1แรงม้าด้านขวามือตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะปล่อยมือเหมือนกันพอปล่อยมือจากตัวเซ็นเซอร์ปุ๊บก็จะตัดการทำงานเหมือนกันเลยนั่นหมายถึงว่าน้ำบาดาลนะครับ ของปั๊มตัวที่1แรงม้าหรืออีกตัวหนึ่งเนี่ย มัน แห้งไปมันก็เลยสั่งตัดการทำงานและก็ต้องรอนะครับรอให้น้ำบาดาลมันเพิ่มขึ้นมาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวใด ที่น้ำบาดาลมันเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยปั๊มมันก็จะกลับมาทำงาน auto ให้เราเองแบบนี้ นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับมันจะตัดการทำงานให้เราทั้งหมดเลยนะครับถ้าน้ำแห้งก็จะตัดเอง ถ้าน้ำมาก็จะทำงานให้แบบนี้นะครับจนกว่าคำสั่งของตัวลูกลอยเนี่ยจะสั่งเต็มก็จะหยุดให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาดูกันในเรื่องของ ในตู้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะผมเราเปิดตู้มา ก็จะเป็นฝาอีกหนึ่งชั้นนะครับด้านนอกเป็นกระจกกันน้ำด้านในตรงนี้ก็จะเป็น operate ที่เราใช้ในการควบคุม การทำงานของมันนะครับผม อย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือด้านบนนะครับผมมีหลอด off มีหลอด run overload นะครับของปั๊ม 1.5 แรงม้าจะอยู่ด้านซ้ายทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับผมเป็นการควบคุม ก็จะมีหลอด Emergency โชว์ในกรณีฉุกเฉินน้ำแห้งตัดการทำงานนะครับ reset ตัวนี้ใช้สำหรับ manual reset ในกรณีถ้าเกิดว่าเราเดินมาเจอเนี่ย ปั๊มเรามันตัดน้ำแห้งปุ๊บเนี่ยเราอยากจะสั่งให้มันทำงานเลย โดยการ reset ปุ๊บเนี่ยก็จะดูว่า ยังน้ำมันเพิ่มขึ้นมาหรือยังอะไรพวกนี้นะผมเราก็สามารถที่จะทำการ reset ให้มันกลับมาทำงานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอ ระบบ auto reset ในตู้นะครับผม อันนี้คือข้อดีนะครับ แล้วก็จะมีระบบ manual ให้ด้วยนะครับ manual ก็คือเราสามารถที่ทำการ manual จาก ปุ่ม push button นะครับ กดสตาร์ทพอกดสตาร์ทปุ๊บก็ทำงานเลย กด stop ก็หยุด เดี๋ยวเราย่อนิดนึง กด stop หยุดกดสตาร์ททำงาน อย่างนี้นะผมเป็นระบบ manual นะครับ เราจะทำงานแบบอิสระเลยก็คืออาจจะเป็นตัว ที่2เนี่ย เราอยากจะเติมน้ำมาช่วยหรือเราอยากจะ service หรือเราอยากจะ test ปั๊มตัวที่1ก็เปิดเป็น manual ไปส่วนตัวที่2เป็น auto ใช้ลูกลอยแบบนี้ก็ได้นะครับผมเป็นการทำงานแบบอิสระเลยนะครับ สามารถทำได้หมด หรือจะเป็น manual ทั้งคู่นะครับกดสตาร์ททั้งคู่เลย กรณีเรา ลูกลอยเราเกิดขัดข้องมีปัญหาเนี่ยเราสามารถ manual ทั้งคู่ได้เลยนะครับเติมน้ำขึ้นไปเก็บก่อนได้นะครับแล้วค่อยไปเปลี่ยนลูกลอยหรือซ่อมลูกลอยนะครับ แต่ตัวลูกลอยของเราเองเนี่ยอายุการใช้งานก็หลายปีอยู่นะครับผมก็คือที่ลูกค้าใช้มาก็ 5-6 ปีนะครับที่ใช้มานะครับผมไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตัวนี้เองเนี่ย เราก็ออกแบบในเรื่องของตัวลูกลอยแล้วก็ตัว flow switch เนี่ยเป็นระบบ 24 โวลต์ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูในตู้นะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับก็คือไม่ต้องกลัวว่า ไป อยู่ในน้ำนะครับตัวนี้จะไปสัมผัสน้ำแล้วก็มีไฟวิ่งไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับเหมือนลูกลอยก็เหมือนกันไปแช่อยู่ในน้ำเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องกลัวไฟรั่วไฟดูดเพราะว่าเรามีระบบแปลงไฟที่เป็นแรงดันต่ำไปนะครับไม่ต้องกลัวไฟดูด นะครับสายขาดหรืออะไรพวกนี้นะไปจับก็ไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับตู้ control นะครับของบริษัท ASP ก็จะเน้นในเรื่องของมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผม คราวนี้ ในเรื่องของ คำสั่ง auto นะครับผมเมื่อเรา test ไปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเราจะให้ดูในเรื่องของ Manual Reset กัน เราบิดไปที่ auto นะครับคำสั่ง ลูกลอยสั่งมานะครับลูกลอยสั่งมาตัวเซ็นเซอร์ยังไม่มีน้ำมา เราไม่ได้เอามือไปกดนะครับเดี๋ยวสักพักมันก็จะตัดการทำงาน เดี๋ยวมันตัดการทำงานนะผมมันก็ขึ้น Emergency สีฟ้าทั้งคู่เลย นะครับ มันจะมี ตัวตรวจจับ นะครับก็คือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้พอน้ำมันไม่มาเนี่ย ระบบจะตัดการทำงานและจะขึ้นสีฟ้าตัวนี้เราสามารถกด manual ตัวนี้ได้นะครับถ้าเราเดินมาเจออีกสักชั่วโมงหนึ่งเดินมาเจอเดินมาเจอปุ๊บเรากดเลย reset กด reset ปุ๊บก็จะกลับมาทำงานให้เราเหมือนเดิมจนกว่าน้ำ จะเต็มถังก็จะตัดเองแบบนี้ อันนี้คือ manual reset ส่วน auto reset มันจะกลับมาทำงานเองนะครับตามกำหนดช่วงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมี ชุด timer นะครับ ของเป็นระบบ auto reset เอาไว้เช่นถ้าสมมติว่าน้ำบาดาลของเราเนี่ยใช้เวลาในการซึมมาเนี่ย1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็หน่วงเอาไว้ที่2ชั่วโมงพอมันครบมันก็จะ reset ตัวเองกลับไปทำงานให้เรานะครับรอให้น้ำบาดาลมันเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้คือข้อดีของระบบตู้ control นะครับของบริษัท ASP ที่ออกแบบดีไซน์ นะครับ ให้ตรงโจทย์การใช้งานของลูกค้านะผมหน้างานใช้งานปลอดภัยกับตัวมอเตอร์นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปคอยกังวลว่าน้ำมันจะแห้งหรือว่าจะไม่มีน้ำ หรือว่าจะคอยไปเปิดปิดปั๊มไม่ต้องเลยนะครับผมเราทำ auto ให้ทั้งหมด ทุกอย่างมันคำนวณเองดูแลเองนะครับมัน auto ด้วยตัวมันเองทั้งหมดเลยนะครับมันเช็คน้ำนะครับมีไม่มีเนี่ยมันตัดให้ถ้ามีก็ทำงานให้แบบนี้นะผม โอเคก็คือเดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์ในตู้กันเปิดมาก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการ wiring ลงรางนะครับผมมีระบบกาวให้ครบเลยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับผม คราวนี้ ด้านบนเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือจะมีเบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ main ตัวนี้นะผมเป็นเบรกเกอร์ที่ เป็น single phase 220 โวลต์นะครับผมก็คือ ปั๊มลูกค้ามีขนาดไม่เท่ากันนะครับตัวที่1นะครับมีขนาด 1.5 แรงม้าตัวที่2ขนาด1แรงม้า นะครับ magnetic เองก็ คนละสเปคกันนะผมก็คือ overload จะไม่เท่ากัน นะครับ ตัวที่1 overload ก็เยอะกว่านะครับตัวที่2 overload จะต่ำกว่า นะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะมีเบรกเกอร์ control นะครับ ภายในตู้แล้วก็ตัวนี้ที่ขาดไม่ได้ phase protection ในเรื่องของป้องกันไฟตกไฟเกินสำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับแนะนำให้ใส่เอาไว้ เพราะว่ามันจะต้องช่วย save ในเรื่องของแรงดันไฟที่จะไปจ่ายกันให้กับตัวมอเตอร์เราเนี่ยถ้าไฟตกเมื่อไหร่นะครับมอเตอร์เรา นะครับอาจจะมีปัญหาได้นะผมไหม้ได้เลยนะครับก็คือต้องมีตัวนี้ทั้ง over และ under เนี่ยมันจะตัดการทำงานให้เราเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น relay control นะครับตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ control ของ หม้อแปลงตรงนี้ที่เอาไปจ่ายให้กับตัวเซ็นเซอร์แล้วก็ตัว flow switch 2ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัว ลูกลอยไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีเบรกเกอร์ control ตัวนี้ที่ใส่ไปให้นะครับถ้ามันเกิดการช็อตขาดสายขาดหรือหนูไปกัดช็อตเมื่อไหร่ก็จะมีเบรกเกอร์ตัวนี้ safety ให้เราตัดการทำงานให้เรานะครับ relay control มีด้านบนอยู่4ตัวนะครับผม ด้านล่าง magnetic ตัวที่1แล้วก็ magnetic ตัวที่2สำหรับปั๊มตัวที่2นะครับ timer ตัวนี้ timer ก็จะมี timer สำหรับ ตัว flow นะครับผมทั้ง2ชุดนี้เลยนะครับตัว flow แล้วก็มี timer auto restart นะครับก็จะมีชุดหนึ่งก็จะมี timer 2ตัวแบบนี้ นะครับ ด้านล่างเนี้ยก็คือจะเป็นชุดที่เราบอกว่ามันแปลงไฟออกไปจาก220โวลต์เนี่ยไปใช้กับลูกลอยที่มีแรงดันต่ำ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไฟรั่วไฟดูด นะครับตัวนี้เลยเราใช้ตัวนี้นะผมมาตรฐาน การเข้าสายเนี่ยนะครับเราซูมให้ดูนะผมก็คือ Input 220 โวลต์นะผมเราไฟมาเข้าตรงนี้เลยนะครับ terminal เราทิ้งเอาไว้ให้ใหญ่ถึงประมาณเบอร์25นะผมลูกค้าสามารถดึงสายเข้ามาเบอร์25ได้เลยนะครับ Output ต่อไปที่ปั๊มนะครับ 1.5 แรงม้า นะครับตัวที่1นะครับผมแล้วก็ตัวที่2ตัวนี้ก็จะเป็น Output ปั๊มขนาด1แรงม้านะครับ ถัดมาก็จะเป็น โฟรสวิทช์ก็คือตัวลูกลอยไฟฟ้าที่เราต่อสายมานะครับ เป็นการต่อสายมายังลูกลอยไฟฟ้า ส่วน flow switch ตัวที่ 1 ก็เป็นเซ็นเซอร์น้ำแห้งตัวที่ 1 แล้วก็เซ็นเซอร์น้ำแห้งตัวที่ 2 นะครับ ตอนเราไปเข้าสายหรือไปติดตั้งให้ตรงด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันทำงาน สลับกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการ แนะนำอุปกรณ์ภายใน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู การทำงานกันแบบ มี test ระบบป้องกันไฟตกไฟเกินอะไรให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ overload อะไรพวกนี้นะผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ในเรื่องของการ ตั้ง auto เอาไว้เนี่ยนะครับ auto เอาไว้เลยก็คืออยู่ด้านหน้าตัวนี้ สมมตินะครับผม auto แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์อยู่นี่ ตัวเซ็นเซอร์มานะครับตัวเซ็นเซอร์ก็ นี่นะผม ทิศทางการไหลของน้ำนะครับทิศทางการไหลของน้ำน้ำจะต้องมาด้านนี้นะผม การเดิน การไปติดตั้งนะครับ จะต้อง ตัว flow switch จะต้องหันให้ถูกด้านด้วยนะครับ น้ำจะต้องมาทางด้านนี้แล้วออกด้านนี้นะผมสังเกตยังไงนะครับ เราสามารถเปิดฝาดูด้านในได้จะมีลูกศรบอกนะครับผมการเข้าสายจะมีสาย2เส้นนะครับ เข้า2และ1นะครับผม ด้านบนนะครับ เราจะเห็น flow นะครับผมลูกศรทิศทางการไหลของน้ำการนำไปติดตั้งจะต้องติดตั้งให้ตรงตามนี้นะครับ คือน้ำจะต้องเข้ามาจากด้านตูดลูกศรและน้ำจะต้องออกไปทางปลายลูกศรแบบนี้ คือปลายลูกศรคือถังเก็บ นะครับ ตูดลูกศรก็คือ ปั๊มน้ำเรานั่นเอง ทิศทางการไหลของมันนะครับผม ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตั้งให้ถูกต้องนะครับ ถ้าไปติดตั้งกับทางไม่ทำงานให้นะครับผม เซ็นเซอร์จะไม่ทำงานนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการ แนะนำในเรื่องของตัว flow switch กันไปนะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้ ถ้าลูกลอยมันสั่งนะครับ สังเกตนะผม ลูกลอยมันสั่งกรณี auto เดี๋ยวเราจะเห็นตัว timer ตัวนี้เนี่ย นะครับ เป็นดิจิตอลนะผม มันจะเริ่มหน่วงแล้วก็คือเริ่มน้ำจะต้องวิ่งมาที่ตัวเซ็นเซอร์นะผม นะครับ เราจะตั้งไว้ที่ประมาณแล้วแต่นะผมว่าพื้นที่ระยะจากปั๊มมาถึงตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันนานแค่ไหนนะครับ เราก็เซตเวลาตามสเปคตามนั้น ถ้าน้ำไม่มาก็จะตัดการทำงาน นะครับ แบบนี้ น้ำยังไม่มาถึงตัวเซ็นเซอร์นะผม มันก็จะตัดการทำงานไป แล้วก็ตัว timer ตัวที่ 2 ก็จะเป็น timer auto restart นั่นหมายถึงว่าต้องรอให้อีกกี่ชั่วโมงนะครับ น้ำเพิ่มขึ้นมาก็จะสั่งกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับ มันจะทำงานแบบวนไปวนมาแบบนี้นะครับ ตาม timer ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเซตตัว timer กันด้วยนะครับ ในวันนี้ ว่ามาเซตยังไงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับในเรื่องของการทำงาน นะครับของ ระบบตู้ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว มาดู นะครับมาดูกันในเรื่องของ ไฟตกไฟเกินนะครับสังเกตแล้วก็ overload กันนะครับผมสมมติตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของตัวปั๊มเองเนี่ยมันทำงาน นะครับมันทำงานปกติอยู่สมมตินะผมถ้ามันมี overload หรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะตอนนี้ปั๊มเราทำงานนะครับผมสมมติว่าเราหลอกมันว่าเกิด overload มันจะตัดการทำงานทันทีนะผม พอตัดการทำงานเนี่ยมันก็จะขึ้น overload สีส้มแบบนี้นะครับนั่นหมายถึงว่ากระแสมันเกิน พอกระแสเกินปุ๊บมันก็ต้องสั่งตัดเพื่อป้องกันขดลวดมอเตอร์มันไหม้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิด overload เนี่ยแน่นอนว่าน้ำมันต้องแห้ง นะครับมันต้องแห้งมันก็ต้องโชว์มาแบบนี้ นะครับ ต่อให้เราไปกด restart เมื่อไหร่ปั๊มเราก็ไม่ทำงานนะผมปั๊มเราจะไม่สตาร์ทให้เพราะว่ามันเกิดสภาวะ overload อยู่นะครับผมหรือขัดข้อง จากกระแสของตัวมอเตอร์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปตรวจเช็คมอเตอร์ก่อนนะครับว่ามอเตอร์เรากินกระแสเท่าไหร่เราปรับ overload ได้ถูกต้องไหมนะครับผมถ้าไม่ถูกต้องก็ไปปรับเพิ่มเข้าไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับไว้สูงแล้วแต่ยังเป็น ปัญหาอยู่อีก เช็คมอเตอร์เลยนะครับผมมอเตอร์อาจจะมีปัญหาแน่นอน หลังจากเปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วหรือซ่อมมอเตอร์ไปแล้วไปโมมาใหม่เรียบร้อยเนี่ยให้เรากดปุ่ม สีน้ำเงินตัวนี้เพื่อทำการ นะครับ reset overload ออกไปนะครับผมพอ set overload กลับไปเนี่ยเดี๋ยวระบบมันก็จะกลับมาทำงานให้เราเองอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมแบบนี้นะครับมันทำงานได้เต็มก็จะตัดเหมือนเดิมแบบนี้ นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับน้ำแห้งก็จะตัดไปแบบนี้นะครับผมคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของสภาวะที่มันเกิดไฟตกไฟเกินมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่อง ทำการ feed เข้ามานะครับผมเพื่อ test แรงดันให้ดูนะครับว่าไฟตกไฟเกินมันดูยังไงนะครับผม โอเคครับผมก็คือถ้าสมมติว่าในกรณีนี้น้ำมันแห้งเราเดินมากดปุ๊บ reset ตัวเองให้ปั๊มมันกลับไปทำงานพอปั๊มมันกลับไปทำงานแล้วเนี่ยสังเกตตัวนี้ voltage นะผม voltage ว่าไฟมันมาปกตินะครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันเกิดไฟตกก็คือปรับแรงดันลงนะผมอยู่ที่190โวลต์130โวลต์ปุ๊บตัดการทำงานทั้งหมดเลยนะผมคือในตู้จะถูกหยุดการทำงานนะครับ control จะถูกตัดการทำงานออกไปเลยนะผมเนื่องจาก แรงดันการไฟฟ้าเนี่ยมาแค่130โวลต์เองนะครับ138เองทำให้ ปั๊มเราเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยสั่งให้ระบบเนี่ยมันสั่งตัดการทำงานของ control วงจรต่างๆหรือการเอาไปจ่ายปั๊มเนี่ยให้มันหยุดการทำงานไปเลยนะผมเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันจ่ายไปที่100กว่าโวลต์ในมอเตอร์เราเสียหายแน่นอนนะครับหรืออุปกรณ์ภายในตู้เราเนี่ยที่มันรองรับ220โวลต์อยู่ก็จะเสียหายไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะป้องกันให้เรานะครับ safety ให้เราโดย จะตัดการทำงานเลย นะครับตัดการทำงานเสร็จมันจะขึ้นคำว่า UV นะครับไฟสีแดงตัวนี้ UV นะครับนั่นหมายถึงว่า under voltage นะครับไฟตกนั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวเราจะปรับแรงดันเพิ่มขึ้นมานะครับสังเกตหน้าตู้นะผมพอเราปรับแรงดันเพิ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวระบบมันจะกลับมาทำงานเองอัตโนมัตินะครับ 220 โวลต์นะครับผมเราก็จะสั่ง ไฟเข้าไปปุ๊บพอไฟเข้ามาปกติเมื่อไหร่เนี่ยมันจะสับ on ให้เราเองอัตโนมัติกรณีลูกลอยเกิด น้ำแห้งแล้วก็สั่งเข้ามานะผม220 โวลต์ปุ๊บระบบ auto ทำงานเองอัตโนมัติสั่งให้ปั๊มเรากลับมาทำงานเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟตกไฟเกินไม่ต้องกังวลนะครับมันจะทำงานให้เราเองถ้าไฟการไฟฟ้ามาปกติมันก็จะสั่ง on ให้เราเองเข้าไปนะครับให้ระบบเรากลับมาทำงานได้อัตโนมัติเหมือนเดิม นะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของไฟเกินกันบ้างไฟเกินนั่นหมายถึงว่าไฟกระชากขึ้นไปเกิน220โวลต์เนี่ยผมเป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปถึง256เป็นยังไงครับสั่งตัดเหมือนกันนะครับหน้าตู้ตัวนี้ไฟดับไปเลยนะครับจากที่มันจะโชว์หลอด off เนี่ยมันก็จะไม่โชว์ให้แล้วแล้วมันก็จะไปโชว์สภาวะของตัวนี้ให้เป็น over voltage นะครับนั่นหมายถึงว่าเรารู้เลยว่าไฟตอนนี้การไฟฟ้ามาถึง250โวลต์เนี่ย ซึ่งมอเตอร์เราเองรับได้แค่220โวลต์เองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเกินแบบนี้เนี่ยมอเตอร์เราให้มัน run อยู่ต่อเนื่องไปเนี่ย ขดลวดเรามันทนไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมหรืออุปกรณ์ในตู้เราเองเนี่ยคอยต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถรองรับได้สูงขนาดนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหากับพวกอุปกรณ์ได้อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เนี่ยอาจจะเสียหายไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยตัดการทำงานให้เรา อีกกรณีหนึ่งนะผมก็คือ มาดูกันถ้าสมมติว่า แรงดันตัวนี้มันตกลงมานะครับ หรือกับในสภาวะปกติปุ๊บ เราได้ยินนะผมก็คือระบบมันจะสับ on ให้เราเอง นะครับผมก็คืออยู่ที่220โวลต์เนี่ย ระบบมันสับ on ให้เราเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร นะครับอันนี้คือระบบ ป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกินนะครับผมหรือตัว phase protection นะครับ under over นะครับผมตัวนี้ นะครับมันก็ทำงานของมันได้นะครับผมน้ำไม่มีก็ตัด นะครับ น้ำไม่มีก็ตัดน้ำมาก็ทำงาน แบบนี้นะผม โอเคคราวนี้จบไปในเรื่องของไฟตกไฟเกินไปแล้ว คราวนี้ก็จะมีการ set timer นะผมเดี๋ยวเราจะมาลอง set timer กันดูว่ามันเซตยังไง นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเซตยากนะผมก็คือ อาจจะ ต้องใช้เวลาในการเซตต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของตัว timer ตัวนี้แต่เรื่องของเวลาพวกนี้เนี่ยเราจะเซตไปให้ลูกค้าเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีการไปปรับแต่งหน้างานก็ตามความสะดวกของลูกค้านะครับผมอาจจะอยากจะไปปรับเองเพิ่มเองอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเซตตามมาตรฐานไปให้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไป set timer กันดูนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะมาลอง แนะนำนะครับในเรื่องของการ set timer นะครับ สำหรับลูกค้านะครับอาจจะไปปรับเวลาเพิ่มเองลดเองก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมวิธีการเซตนะครับดูตามนี้เลยนะครับผม มันจะมี3ปุ่มนะครับผม3ปุ่มตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราจะต้องจ่ายไฟให้กับ timer ค้างเอาไว้นะผมให้มันอยู่สถานะที่มีไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วเราก็ทำการเซตโดยการกดคำว่าเซตนะครับปุ่มขวาสุดตัวนี้กดค้างเอาไว้นะผมจนกว่ามันจะขึ้นนะครับCT ตัวนี้ขึ้นมา CT ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดที่1นะครับโหมดที่1ก็คือเราสามารถที่จะทำการ กดลูกศรขึ้นหรือลงตัวนี้ เพื่อเลือกได้ว่าเราจะให้นับตัวเลขเนี่ยนับเดินหน้าหรือนับถอยหลัง นะครับ เช่นถ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเราต้องการเป็นCU เนี่ยมันก็จะนับเดินหน้านะครับผมตั้งแต่ 1 2 3 ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น CD ตรงนี้เป็นการนับแบบเขาดาวก็คือนับจาก 20 ถอยหลังลงมา 20 19 18 อะไรแบบนี้นะผมเราจะตั้งเอาไว้เป็น CD นะครับนับถอยหลังนะเป็นแบบเขาดาวนะผมนับถอยหลังลงมา คราวนี้ เมื่อมันกลับมาหน้าหลักแล้วเนี่ย นะผมเราต้องการเซต เราก็ต้องกดเซตค้างอีกครั้งหนึ่งและกดพอมันขึ้นมาเป็น CT แล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งให้มันเป็น นะเป็น UT นะผม UT นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องเป็นการเลือกว่าเราจะใช้เป็นวินาทีเป็นนาทีหรือว่าเป็นชั่วโมง นะครับผมตัวนี้ถ้าเราตั้งเป็นนาทีเราก็กดตัวนี้เป็นนาที กดตัวนี้ นะครับเป็นชั่วโมง นะครับเรากดย้อนกลับมาก็จะเป็นวินาทีนะผมวินาทีนาทีแล้วก็ชั่วโมงนะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้เราเลือกเป็นวินาทีเอาไว้นะครับก็ให้เลือกเป็น sec เอาไว้นะครับ มี sec มี min มี ชั่วโมงนะครับมี hour มีชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ คราวนี้เมื่อเซตเวลาเสร็จเนี่ยบางครั้งมันอาจจะกลับไป หน้าที่เราเซตเวลาไว้เนี่ยเราก็อาจจะต้องมากดเซตค้างเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดเรากดช้านะครับผม แต่ถ้าเกิดเรากดตัวนี้ไปปุ๊บข้ามไปนะครับ เมื่อกี้เราตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเลือกเป็นวินาทีเรากดอีกทีหนึ่งจะเป็น TN TN ก็คือเราจะทำการเซตเวลาแล้วนะครับผมคือกดลูกศรขึ้นหรือลงเนี่ยตามเรา เพิ่มได้นะครับ เพิ่มเวลาไปเลยนะครับผมเราจะเพิ่มเป็นจาก 20 เป็น 30เราก็เพิ่มแบบนี้ นะครับ พอเพิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ พวกนี้เดี๋ยวมันจะจำค่าของมันเอง มันจะกลับไป จำค่าของมันนี่นะครับผม คือมันเคยจำค่าตอนนี้เคยเซตเอาไว้ ก่อนหน้าเนี่ย20 วินาทีนะครับ พอเราเซตเป็น 30 แล้วเนี่ยเรา จะต้องทำการ ปลดไฟออกจากตัว timer นะครับผมให้มันจำค่า นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับผมพอมันจำค่าแล้วเนี่ย คราวหน้ามันก็จะนับถอยหลังนะครับผมจาก 30 วิมานะครับแบบนี้ นะครับผมดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่า เรา นะครับ เราตัดไฟออกจากตัว timer ปุ๊บมันจะจำค่าเดิม ค่าใหม่เข้าไปนะผมจากค่าเดิมที่เป็น 20 วินาทีนะมันก็จะถูกลบ ออกไป นะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะนับเขาดาวนะครับ ตามที่เราเลือกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เลย ว่ามันจะต้อง ทำงาน 30 วินาทีนะครับ นับถอยหลังลงมา จะแตกต่างกับ timer ด้านขวาตัวนี้ timer ตัวนี้นับเพิ่มขึ้นไปนะครับผมตัวนี้นับลงนะครับผม ขึ้นอยู่กับเราเซตค่านะครับ แบบนี้นะครับผม มันก็จะนับอยู่ที่ 30 ถอยหลังลงไป คราวนี้เราก็มาเซตตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองเซตตัวนี้ดู นะครับ เรามาเซตตัวนี้ เราก็กดเหมือนกันเลยนะครับ กดค้างเอาไว้แบบนี้นะผม อย่างนี้นะครับ เรากดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย CU นับเดินหน้านะผม CD นับถอยหลัง นะครับ เราเอาไปนับถอยหลังนะผมใน timer ของตัวแรกนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้อีกทีหนึ่งกดตัวนี้ปุ๊บก็จะเป็นการเลือกวินาทีหรือนาทีนะผม ถ้าเรา ต้องการเลือกเป็นวินาทีก็เป็น sec เอาไว้แบบนี้ เราก็กดอีกครั้งหนึ่งเป็น TN TN ตัวนี้ก็คือเรากดลูกศรเพิ่มขึ้นลงตามความต้องการนะครับ เราจะหน่วงกี่ วินาทีก็ได้นะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 30 วิ นะครับ 30 วิแบบนี้ นะครับเราจะเพิ่มเป็น 60 ก็ได้นะผม เรากดค้างไปมันต้องขึ้นเร็วนะผม เราตั้งสัก 60 วิไปเลย สมมตินะผม 60 วิเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว เราก็ต้องทำการหยุดจ่ายไฟให้กับตัว timer ก่อนเบื้องต้นนะผม พอหยุดแล้วจ่ายเข้ามาปุ๊บมันจะจำค่า 60 วินาทีเอาไว้เลย แล้วก็มีการนับถอยหลังนะผมของ timer นับตัวแรก เดี๋ยวเรามาเซตตัวนี้ด้วยนะผมมาเซตให้เท่ากันเลยในเรื่องของตัว timer นะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดค้างเลือกเป็น นะครับ เลือกเป็น CD นะครับผมพอ CD เสร็จปุ๊บก็กดเซตอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เป็นวินาทีนะครับผมเราเลือกเป็นวินาที กดเลื่อนเป็นวินาที กดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมากดลูกศรเพิ่มนะผมเพิ่มขึ้นไปเป็น 60 เหมือนกันนะครับ ถ้าเกินก็กดลงแค่นั้นเอง นี่นะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการ ปลดไฟออกจากตัว timer นะครับ แล้วก็ทำการ จ่ายไฟเข้าไปนะครับ มันก็จำค่า